คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนถึงมีความมั่นใจในตัวเองมากเหลือเกิน กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะพูด กล้าที่จะนำเสนอโดยที่ไม่เคอะเขินเลยแม้แต่น้อย แต่กับบางคนนะครับ เมื่อต้องยืนนำเสนอหน้าห้องหน้าชั้นเรียนหรือว่าบนเวที ปากสั่นแขนขาสั่นไปหมด รู้ได้เลยนะครับว่าคนคนนี้ขาดความมั่นใจในตัวเอง และก็ไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนั่นเองครับ สวัสดีครับผมนายธนกิจสุทธายุทธกุลหรือว่าเจนะครับ มาจากคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และก็อีกท่านหนึ่งครับ คุณฟ้าอรุณหรือว่าคุณฟ้านั่นเองครับผม
สวัสดีค่ะคุณเจ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ดิฉันชื่อฟ้าอรุณสุทธิพิงค์มาจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณฟ้าอรุณ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ สบายดีไหมครับเนี่ย
เอิมก็โอเคอยู่นะคะคุณเจ แต่ว่าช่วงนี้งานเยอะไปนิดนึงไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเท่าไหร่เลย
<laughs> เออก็เหมือนกันเลยครับผม แต่ได้ข่าวว่าเทอมที่แล้วเนี่ยคุณฟ้าได้คะแนนสอบค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย มีเคล็ดลับอะไรในการเตรียมตัวสอบมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านที่ใกล้สอบเหมือนเราบ้างครับ
อ่าก็อย่างแรกเลยนะคะก็คือเราจะต้องวางแผนก่อน
อื
list มาเลยว่าแบบว่ามีสอบวิชาอะไรบ้างแล้วจากนั้นเราก็มาดูว่าในแต่ละวิชาเนี่ยเนื้อหาที่จะออกสอบอะมีอะไรจากนั้นเราก็ค่อยมาแบบว่าแบ่งเวลาอ่านหนังสือ
ม อืมครับผม
ทำสรุปพวก short note อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วพอเวลาที่มันใกล้สอบใช่ไหมเราก็แค่หยิบเอาแบบ
ครับ
short note ขึ้นมาอ่านมาสรุปพูดลองพูดทวนกับตัวเองก็ได้แบบว่าพูดจนเราแบบว่าเข้าใจจำได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
วิธีนี้เนี่ยแหละก็คือแบบพอเราไปอยู่ในห้องสอบเราก็จะรู้สึกแบบมั่นใจมากเลยค่ะคุณเจ
โอ้โห สุดยอดเลยครับผม แต่เมื่อพูดถึงความมั่นใจนะครับ เราจะนึกถึงคำศัพท์คำหนึ่งที่ท่านผู้ฟังหลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับ ในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ นั่นคือคำว่า self esteem นะครับ self esteem คืออะไรครับ self esteem คือการเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือว่าการที่คนเรานั้นมีความมั่นใจและเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนั่นเองครับ ซึ่ง self esteem ตรงเนี้ยจะสามารถเพิ่มขึ้นและลดลงได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่สำคัญเลย สองประการครับผม ปัจจัยแรกคือการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมและสังคมครับ ตัวอย่างเช่นหลักๆเลยนะครับผมคือเรื่องการศึกษานะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย หรือว่าทางด้านกระบวนการเรียนรู้นะครับผม แน่นอนล่ะครับ ทุกๆคนนั้นน่ะจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับ ตั้งแต่ในวัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และก็วัยชรา กล่าวได้ว่าตลอดช่วงอายุของคนเราเนี่ยจะมี self-esteem ที่เพิ่มขึ้นและลดลงต่างกันตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมและร่างกายครับผม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง self-esteem ในแต่ละช่วงอายุของคนเราก็มีความแตกต่างกันด้วย
ใช่ใช่ครับผม การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในวัยเดียวกัน แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในลักษณะที่คล้ายคลึงกันนั่นเอง จึงจะทำให้เอ่อ self-esteem ตรงเนี้ยจะมีบรรทัดฐานของแต่ละวัยครับ
อืมหรือว่ากล่าวเลยว่าคนในแต่ละวัยก็จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่คล้ายๆกันจึงทำให้แนวโน้มของ self-esteem เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงในลักษณะเดียวกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม อ่า เรามาดูกันดีกว่าว่าในแต่ละช่วงวัยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงของ Self-esteem กันยังไงบ้างครับ ผมขอยกงานวิจัยของริชาร์ด ดับเบิลยู โรบินนะครับ แห่งมหามหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับผม ที่ได้กล่าวว่าในช่วงวัยเด็กหรือว่าในช่วงวัยที่เรากำลังอยู่ในชั้นอนุบาลครับ เราจะมี self-esteem ที่ค่อนข้างสูงกว่าปกติอย่างมากเลยครับผม เนื่องจากได้รับคำชื่นชมจากพ่อแม่ผู้ปกครอง รวมไปถึงผู้คนรอบข้างนะครับ ในแง่ที่มันดีอยู่เป็นประจำเลยครับ และคำชมและคำชมส่วนใหญ่นะครับผมค่อนข้างเป็นในมุมที่เกินจริงนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้ามีลูกสาวนะครับ พ่อแม่ก็มักจะชมลูกตัวเองว่า ลูกสาวของเราเนี่ยสวยเหมือนนางฟ้าเลยนะ แต่ถ้ามีลูกชายนะครับ พ่อพ่อคุณพ่อคุณแม่กับเราก็ชมเราว่าลูกลูกชายของพ่อเนี่ยหล่อเหมือนณเดชน์เลยนะ <laughs> สิ่งนี้แหละครับผมที่ทำให้เด็กเล็กนะครับ มีความมั่นใจในตัวเองมากๆครับผม คุณฟ้าครับ แล้วในสมัยเด็กของคุณฟ้าเนี่ย พ่อแม่คุณฟ้าชมคุณฟ้าว่ายังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
โอ้ยตอนเด็กเหรอคะก็มีนะชมว่าแบบเก่งมากดีมากทำได้ดีแบบว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเออเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบอืมเราก็ดีใจอะเนาะแบบแล้วถ้าอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า
<laughs> ครับผม
self-esteem ในช่วงวัยเด็กก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเลยเหรอคะ
อ๋อไม่หรอกครับเพราะว่าเมื่อเราเริ่มพัฒนากระบวนการเรียนรู้การคิดวิเคราะห์แล้วเราก็จะเริ่มประเมินตัวเองผ่านคำพูดหรือว่าการเปรียบการเปรียบเทียบกับเพื่อนเพื่อนร่วมชั้นนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดเลยในช่วงที่เราก้าวเข้าสู่ชั้นประถมศึกษาเป็นช่วงที่เราเริ่มพัฒนาการกระบวนการเรียนรู้มาระยะหนึ่งแล้วครับ เด็กเล็กเริ่มจะเรียนรู้แล้วว่าคนไหนที่หน้าตาดีคนไหนที่เรียนเก่งซึ่งตรงเนี้ยเด็กจะเรียนรู้จากคำชมของคุณครูและเพื่อนๆในห้องนั่นเองครับผม ดังนั้นนะครับหลังจากที่เด็กได้เริ่มประเมินตัวเองแล้วคนที่ไม่ได้รับคำชื่นชมไม่ได้รับคำยกย่องจากครูหรือเพื่อนๆก็แล้วแต่ก็จะประเมินตัวเองว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีหน้าตาที่ดีไม่ได้เรียนเก่งไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นนั่นเองครับผม ซึ่งตรงนี้ครับจะทำให้ self-esteem ของเด็กในช่วงชั้นประถมเนี่ยเริ่มค่อยๆลดลงอย่างช้าๆนั่นเองครับ
อืมจริงค่ะคุณเจค่ะเพราะว่าเนี่ยเคยตอนประถมอ่ะเคยสอบวิชาสังคมแบบแล้วได้คะแนนสิบเต็มสิบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองฟุกหรือเปล่า <laughs> แต่ว่ามีเพื่อนอีกคนนึงอ่ะที่เขาเก่งมากแต่ว่าวันนั้นอ่ะเขาสอบได้เก้าเต็มสิบคะแนนอย่างเงี้ยแล้วครูไม่ได้ชมค่ะไม่ได้ชมเหมือนตอนที่ดิฉันว่าได้สิบคะแนนเต็มแล้วเขาก็แบบว่าเขาก็เสียใจร้องไห้แล้วเขาก็แบบเขาก็บอกว่าเขาเขามันไม่ดีอย่างนั้นเขาไม่ดีอย่างนี้เขาแบบมันแย่
ครับ โอ้โห อืม
ซึ่งแบบว่าเนี่ยค่ะจากที่คุณเจเล่ามาก็คือเห็นได้ชัดเลยอ่ะ
ครับน่าสงสารมากเลยนะครับเด็กคนนี้ แต่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะครับคุณฟ้า ตรงนี้นี่ทำให้ผมแล้วก็ท่านผู้ฟังหลายๆท่านน่าจะเห็นภาพแล้วก็เข้าใจถึงสาเหตุได้มากขึ้นได้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับจะเป็นช่วงที่เราโตขึ้นมานิดนึงแล้วครับผมก็คือช่วงวัยรุ่นนั่นเองครับ ช่วงวัยรุ่นเนี่ยเป็นช่วงวัยที่เรามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายและสังคมมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ในช่วงวัยรุ่นนะครับหรือว่าเป็นช่วงที่วัย ที่เราจบชั้นประถมจากโรงเรียนเก่านะครับแล้วต้องแยกย้ายไปเรียนในที่ต่างๆ บางคนอยู่ต่างจังหวัดก็ไปเรียนที่กรุงเทพ บางคนอยู่กรุงเทพก็ไปเรียนที่ต่างจังหวัด หรือบางคนอาจจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเลยก็มีนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดว่าสังคมในช่วงวัยรุ่นหรือว่าเอ๊ะและสังคมในช่วงเด็กนะครับจะมีความแตกต่างกันอย่างมาก และนอกจากนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนั่นเอง เด็กส่วนใหญ่เมื่อเริ่มเมื่อเริ่มเข้าสู่ชั้นมัธยมนะครับส่วนสูงและน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเท่าตัวเลยครับ ในส่วนของวัยรุ่นผู้ชายนะครับก็จะมีหนวดเครามีขนขึ้นตามร่างกายและในส่วนวัยรุ่นผู้หญิงนะครับก็จะเริ่มมีประจำเดือนนะครับผม
อืมแล้วอย่างนี้คุณเจช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อ self-esteem ของวัยรุ่นอย่างไรคะ
โอเคครับผมส่งผลแน่นอนครับคุณฟ้าในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเป็นช่วงวัยที่เราเริ่มสนใจในเพศตรงข้ามมากขึ้นและเมื่อเราสนใจเพศตรงข้ามเราก็จะเริ่มรักสวยรักงามเริ่มดูแลตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กที่มีปัญหากับเรื่องภาพลักษณ์ลักษณะรูปร่างของตัวเองเนี่ยเช่นหน้ามีสิวนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เกิดความไม่พึงพอใจในตัวเองแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือการกลั่นแกล้งการล้อเลียนกันหรือว่าที่เรียกกันว่าการบูลลี่นั่นเองครับผม โดยเฉพาะกับเรื่องที่เอ่อเป็นเรื่องที่ปัญหาภาพลักษณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับจะส่งผลกับ self-esteem อย่างมากทำให้ self-esteem ลดลงได้อย่างต่อเนื่องยิ่งถูกบูลลี่มากยิ่งทำให้ self-esteem ลดลงมากเช่นกัน และในส่วนเรื่องการเรียนนะครับเนื้อหาการเรียนที่มัธยมที่มีความซับซ้อนทั้งวิชาเคมีฟิสิกส์ชีวะเลขหรือว่าภาษาต่างๆตรงนี้นะครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ self-esteem ของวัยรุ่นเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับผม
เห็นด้วยค่ะวิชามัธยมมันยากขึ้นจริงๆอย่างนี้แสดงว่าในช่วงอนุบาลถึงประถมบทเรียนที่ค่อนข้างจะเข้าใจได้ง่ายกว่ามัธยมตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อนจะทำให้
ครับผม
self-esteem ในวัยเด็กเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม เมื่อเข้าสู่วัยเอ่อเข้าสู่มัธยมนะครับหรือว่าเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยผลการเรียนที่ดีในช่วงอนุบาลหรือในช่วงประถมเนี่ยก็อาจจะไม่ดีเหมือนเดิมนะครับเอ่อขอยกตัวอย่างเล็กน้อยนะครับผมของผมนี่ตอนจำได้ว่าตอนเอ่ออนุบาลตอนประถมเนี่ยผมได้เกรดสี่ตลอดครั้งไหนที่ได้ สามจุดห้า เนี่ยผมจะเศร้ามากเลยครับผมแต่พอ แต่พอเข้าสู่มัธยมนะครับเข้าสู่วัยรุ่นบทการเอ่อบทเรียนเนื้อหาที่เรียนเนี่ยมีความยากมากขึ้นนะครับผมทำให้ self-esteem ของผมนี่ลดลงต่ำได้อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
คุณเจไม่ต้องกังวลนะคะคุณเจก็เป็นเหมือนดิฉันเลยค่ะดิฉันตอนที่แบบว่าอยู่อนุบาลประถมเนี่ยเกรดดีมาตลอดพอมาอยู่มัธยมปุ๊บเจอแต่เพื่อนเก่งๆเข้าไปโอ้โหเกรดฉุดลงมาเลยแอบดาวไปเลยนะคะช่วงนั้น
ครับผม เหมือนกับผมเป๊ะเลยนะครับเนี่ยในช่วงอนุบาลถึงมัธยมนี่ผมคิดว่าผมเก่งมากเลยนะครับตอนนั้นแต่พอเข้าสู่เข้าสู่ช่วงมัธยมนี่แบบยอมรับเลยว่า self-esteem ผมนี่ลดลงอย่างมากครับ
อ่า แล้วอย่าง อย่างตอนเนี้ยพวกเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่อะเราก็ยังรู้สึกว่าแบบว่า
ใช่ใช่ครับ
self-esteem ของเรา ลดลงเรื่อยๆเหมือนกันเมื่อเจอกับวิชายากๆในคณะ
ใช่ครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเมื่อเราเข้าสู่วัยผู้ใหญ่หรือว่าเมื่อเราเริ่มทำงานหาเงินได้ด้วยตัวเองเนี่ย self-esteem ของเราก็จะเพิ่มขึ้นกลับมานะครับผมตามความสำเร็จหรือว่าสถานะทางสังคมของเรานั่นเองครับผมตัวอย่างเช่นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจนะครับ self-esteem ของเขาก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามีความภาคภูมิใจในตัวเองที่สามารถหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงตัวเองได้นะครับผม และในช่วงวัยผู้ใหญ่เนี่ย self-esteem สามารถเพิ่มขึ้นถึงระดับสูงสุดในชีวิตของเราได้เลยนะครับ โดยเฉพาะกับวัยหลังเกษียณหรือว่าช่วงวัย หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยแหละครับ
อืมแล้วทำไมช่วงนั้นมันถึงเป็นอย่างนั้นเหรอคะคุณเจ
ครับผม ผมขออ้างทฤษฎีเรียนของอ้างทฤษฎีของเอริกสันนะครับผมซึ่งเป็น นักจิตวิทยาพัฒนาการคนหนึ่งนะครับเขาได้กล่าวว่าในช่วง late adulthood หรือว่าช่วงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหลังเกษียณเนี่ยแหละครับผมคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมักจะพูดถึงความหลังเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาเพื่อแสดงออกถึงความภาคภูมิใจความพึงพอใจในชีวิตที่ผ่านมาของตัวเองนะครับผมคนเหล่านี้ครับจะเป็นผู้สูงอายุที่มีความสุข มีสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตที่ดีอีกด้วยหนึ่งนะครับผม แต่ในทางกลับกันครับผู้สูงอายุที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตใดๆครับผมเขาจะรู้สึกเศร้าเสียดายกับเวลาที่ผ่านมาในชีวิตนะครับและนอกจากนี้ความเสื่อมถอยของสมรรถภาพร่างกายของเขานะครับผมยิ่งจะทำให้ self-esteem ของเขาลดลงอย่างมากครับซึ่งตรงนี้จะสามารถสังเกตได้จากพฤติกรรมของคนวัยชราที่มักจะค่อนข้างเก็บตัวไม่ค่อยชอบไปพบปะกับผู้คนเพราะว่า มีการเอ่อเห็นคุณค่าตัวเองน้อยลงนั่นเองครับ
อืม ใช่ค่ะก็ฉันก็สังเกตดิฉันสังเกตได้จากคุณตาคุณยายแถวบ้านค่ะเขาจะบอกว่าไม่ชอบออกไปไหนอยู่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
อืม
แล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาก็ชอบเรียกดิฉันนะคะไปฟังเรื่องแบบสมัยวัยรุ่นของเขาว่าเขาแบบมีวีรกรรมอะไรทำอะไรมาแล้วแบบมันมีทั้งเรื่องที่แบบเขามีภูมิใจไม่ภูมิใจทำอะไรสำเร็จเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็มีเรื่องที่ว่าเขาจะชอบปลูกฝังความคิดด้านแบบศีลธรรมจริยธรรมกับดิฉันบ่อยๆด้วยค่ะ
ครับผมคุณฟ้านี่ถึงขั้นซึ้งในพระธรรมเลยใช่ไหมครับเนี่ย
แหม
<laughs> เราเล่นนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ self-esteem ตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่และจบลงที่วัยชราครับผมผมหวังว่าผู้ฟังทุกๆท่านจะสามารถรู้จักและเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับรวมถึงเข้าใจถึงความแตกต่างของ self-esteem ของคนในแต่ละวัยเพื่อให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับขอบคุณที่ติดตามฟังจนจบนะครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมเจธนกิจและคุณฟ้าฟ้าอรุณนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย